สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Stamp Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะครับผมสัปดาห์นี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะฮะเราจะแบ่งออกไปทั้งหมด 2 part นั่นเองนะครับ โดย part แรกเนี่ยเราจะเป็นการรีวิว เกี่ยวกับตัวละครที่เรามีอยู่ที่ปลดล็อกมาในปีนี้นะฮะ ส่วน part ที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของพรุ่งนี้ นะครับจะเป็นการ เล่นเกมตามปกตินะฮะที่แบ่งเป็น2 part เนี่ยเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะเพราะว่า คลิปยาวๆเนี่ยยอดคนดูเนี่ยมันขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เลยขอแบ่งดีกว่า นะครับ ก็เราจะมาดูจาก ID กันก่อนนะฮะมันเรียงเอาไว้ ตามนี้ ผมเรียงตามซีซั่นไว้เหรอ น่าจะใช่นะฮะ มันก็จะรวมตัวละครที่เรา เลือกไว้เป็นตัว main ด้วยเนาะนี่ฮะอย่างซีซั่นแรกเนี่ย ผมปลดมาก็เกือบครบแล้วนะฮะสำหรับพวกPower Ranger The Movie 2017 นะครับทั้งตัวของพุตตี้ด้วยนะฮะมีแค่อัลฟาด้วย มีแค่ตัวของริต้าริพาซ่าเนี่ยที่ยังปลดไม่หมดนะฮะขาดอยู่อีก 4 อันเท่านั้นเองก็จะปลด ครบแล้วนะครับ มาถึง Mighty Morphin บ้างนะฮะ Mighty Morphin เนี่ยมันจะรวมตัวละครไว้ โอ้หลายตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน comic นะฮะตัวละครที่อยู่ในทีวีซีรีส์ นะครับผม ก็ มากันแบบ แน่นมากๆนะฮะ ก็อย่างแถวแรกๆก็จะเป็นพวก Mighty Morphin เนาะ ก็ปลดมาเยอะแล้วนะฮะมีลอร์เซตแล้วมี ใครล่ะลิโต้ไอลิโต้น้องชายของลิต้านะครับ มีตัวสัตว์ประหลาดที่ไม่มีอยู่น้อยมากของเกมนี้นะ อย่าง Mighty Morphin เนี่ยก็มีตัวอย่าง Pumpkin Rapper ซึ่งเป็นตัวโปรดของผมนะฮะมีเดนนะ นักล่าค่าหัว Bounty Hunter นะฮะชาวซีเรียสนะฮะผมมี กิลเจอร์ V2 นะฮะมี Black Dragon ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เท่อีกตัวหนึ่งน่าเสียดายที่บทมันไม่มีแล้วนะฮะ มีตัวละครจาก comic มานะฮะอย่างตัวของนี่ เขาอยู่ใน Solar Ranger จำชื่อไม่ได้นะฮะว่ามันเป็น Purple Solar Ranger ไหม น่าจะใช่นะแล้วก็จะมีตัวของ สกัดในฐานะของ Yellow Ranger อย่างไม่เป็นทางการนะที่ปรากฏเฉพาะใน comic ด้วยนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน comic เนื้อเรื่องหลักด้วยนะฮะมันเป็น comic เหมือนเนื้อเรื่องเหมือนการ์ตูนเสริมเฉยๆอ่ะ แต่แค่ได้เห็นเขามีชุด Ranger อยู่ผมก็รู้สึกดีใจแทนเขาแล้วนะมีโกด้านะมีคิมเบอร์รี่ มีเคียนะฮะมีนินเจอร์มีลิต้าแล้วมี แซกพร้อมกับเกราะมังกรแล้วมีนี่ตัวเพิ่งปลดมาก็คือ Ranger Slayer นะฮะสกอร์ปิน่าก็มีแล้วนะดาคอนมีแล้ว ตัวละครจาก พวกตัวพิเศษ Legendary เนี่ยแทบจะไม่ปลดเลยนะฮะมีแค่ลอร์ดดาคอนเองของ Mighty Morphin นะครับผมเนี่ยดูพวกนินจาผมดิไม่ปลดมาเลยนะฮะไม่ปลดสักตัว นะครับน่าเสียดายมาก อันนี้บางอันยังไม่ปลดไอ้นั่นด้วยซ้ำไม่มีความจะฉิวเฉียดเลยดูอย่างไอชาเลยโอ้อย่างทอมมี่ทอมมี่นี่เพิ่งได้มาด้วยนะเพิ่งไม่ได้มานานแล้วนะเพิ่งไอ้ จิ๊กซอว์หนึ่งเนี่ยได้มาจาก ไปลง quest อะไรสักอันเนี่ยแหละจำไม่ได้นะฮะ เปิดได้ นะครับผมมี White Ranger แล้วตัวนี้ก็ออกยากนะไม่ได้ออกบ่อยๆนะฮะ แล้วก็จะข้ามมาในฝั่งของพวกอาควาชานะฮะเข้ามาตัวเดียว นะครับผม ก็มาแค่นี้จริงๆนะเพราะว่าเขาไม่ปลดอะไรแล้วนะฮะผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่เพิ่มตัวละครจาก อันนี้เพิ่มซะหน่อยนะฮะเพราะว่าวิชาวิเชอร์เขาก็เท่นะไม่ใช่ไม่เท่นะฮะ แล้วก็ มีตัวละครจาก CO นะฮะก็จะมีอย่างแคทเธอรีนมาแล้วอดัมมาแล้ว ทอมมี่มาแล้วนะฮะ อันนี้มันมี2ตัวมีทั้งเจสันเป็นแต่ว่าในตัวนี้มันจะเป็น ไอ้ร่างแปลง3คนอ่ะ เพราะว่ามันอ้าวเนี่ยมันใช้ชื่อเจสันสกอตแต่ว่า skin มันเป็นคนนี้ skin เป็นชาวดาวเทเรียใช่ไหมดาวนั้นเนาะผมจำชื่อไม่ได้มันมีประวัติไหม นี่ไง Train of Tiforia นะฮะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับผม แต่ใช้ชื่อเจสันสกอตแปลกดีเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็เทอร์โบเรนเจอร์นะฮะเทอร์โบเรนเจอร์ซึ่งต่อจาก CO เนี่ย ก็ปลดมา ครบแล้วนะคิดว่าปลดมาครบแล้วนะ เพราะว่า ไม่น่ามีตัวอื่นนะฮะก็จะมีอย่าง CO Pink เอ้ยไม่ใช่ CO Pink Turbo Pink Blue Centurial นะฮะ ทอมมี่ผมจำได้ว่าเป็น TJ นะทำไมเป็นกลายเป็นทอมมี่แทนไม่รู้อะนะฮะ หรือว่าพอเขาเปลี่ยนไหมใครรู้เม้นบอกทีนะผมจำไม่ได้นะครับ ตัวของPhantom Ranger เนี่ย เสียดายนะฮะ ID เก่า ID แรกเลยผมปลดมาโอ้ยปลดไปเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าพอเรามาเล่นใหม่มัน ก็หายมันก็เสียไปเนาะเราไม่ได้กู้เราอยากจะเล่นใหม่พร้อมกับทำช่องไปก็เลย จะเสียตัวละครหลายๆตัวที่เคยมีไปนะฮะแล้วจะข้ามมา In Space เลยเนาะ In Space ก็จะปลดมา ครบหมดแล้วมั้งเนาะอย่าง In Space Blue In Space Red นะฮะ Astronema Space Silver นะฮะ Psycho Green นะฮะตัวนี้ก็เพิ่งตัวนี้เมื่อก่อนไม่มีเพิ่งมาปลดได้ตอน ID นี้ นะครับ Eclipso ก็ ใช่ไหม Eclipso เนาะ ไม่เคยมี skin เนาะจริงๆ skin แดงก็สวยนะไม่น่าจะทำมาซะหน่อยนะฮะไซโค ผมไม่มีไซโค Red แล้วก็ไซโค Black มั้งผมจำไม่ได้นะว่าตัวไหนมันมีเป็นตัว main แล้วก็มี skin นะฮะ ไซโค Pink เนี่ยก็ยังไม่ได้ปลดนะครับผมแล้วก็ข้ามมานะ ข้ามมาเป็น Lost Galaxy เลยซึ่งไม่มีออกมาเยอะนะฮะ Lost Galaxy มีอยู่แค่3ตัวมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับเพราะจะมี Pink เนี่ยมีแล้ว นะฮะมีไอเนี่ย น่าเกลียดมากผมจำชื่อไม่ได้ทาคิยะทาคิน่านะฮะโอ้โหตัดล่างมาแรงโคตรน่าหลอนเลย นะฮะแล้วก็มีอันนี้ยังไม่ปลดเคยเล่นอยู่แต่ไม่ปลด Magna Defender ID เก่าเคยปลดไปนะฮะ แล้วก็ตัวที่ผม โอ้เท่ที่สุดสำหรับผมนะในการโจมตีนะ หนึ่งในตัวที่เท่ที่สุดดีกว่าจะไม่ใช่ตัวที่เท่ที่สุดเลยหนึ่งในนั้นแล้วกันก็เป็น Titanium Ranger นะฮะคาดหวังให้ออก Action Figure มากซึ่ง คงไม่ได้ออกมันเป็นหนึ่งใน Original Character ที่มีเฉพาะ ในทีวีซีรีส์ด้วยนะ โคตรเท่เลยนะฮะสำหรับยุคนั้นนะที่ออกอะไรแบบนี้ออกมานะครับผมมีตัวร้าย ของ Lost Speed Rescue เนี่ยผมไม่มีนะฮะ นี่อันนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะฮะ พวกตัวหลังๆเนี่ยพวกเนี้ยถ้ามันโอ้โหต้องคนที่ขยันปั๊มหรือไม่ก็เติมเงินอ่ะถึงจะได้นะฮะ ก็จะมีช่วงผมก็จะเล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะช่วงนี้งานเยอะก็จะเล่นแบบ ก็ได้วันละชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็จะได้ของซ้ำๆอ่ะดูดิ ดูค่าไอ้พวกนี้ที่มันแจกออกมาดิโอ้โห มันเฟ้ออะแต่ว่าไอ้ตัวที่ผมอยากปลดพวกนี้มันไม่ปลดเลยนะฮะ โอเคข้ามมาถึงตัวของ Time Force นะฮะ Time Force มีอยู่แค่3ตัวไม่ผิดนะก็จะมีพิงค์ นะฮะ แล้วก็มีสีแดง อยู่ในยุค ปัจจุบันของเราอะแล้วก็มี Time Fire นะฮะอิลิกนะครับผม ทีนี้ก็ข้ามมาอยู่ที่ Wild Force นะฮะ Wild Force อะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะว่าบางตัวบางอันก็แดงมาซะเยอะเลยแล้วบางอันเนี่ยแดงไม่มาเลยนะฮะเดาใจยากมาก นะครับผมสีแดงจริงๆถ้าไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาให้เล่นอ่ะเอาสีแดงมาก็ได้นะ เนาะปล่อยมาทีละ 2-3 ตัวก็ได้นะฮะส่วนมากท่ามันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วก็ปรับนิดปรับหน่อยก็ได้นะครับ นะก็เป็น Wild Force นะฮะมา ก็ปลดเกือบครบอะขาด Silver ยังไม่ได้ปลดนะฮะ แล้วก็ Ninja Storm มีมา1 2มีอยู่แค่3ตัวผมปลดไปได้แค่2ตัวนะฮะไอ้นี่ฟลุกมากเลยปลดมาได้เนี่ยแล้วไม่ค่อยเก่งเลยนะผมเล่นไม่เก่งไอ้ตัว Samurai Green อะนะฮะ อันนี้ผมจำชื่อนาวีมันชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ชื่อ Ranger นาวี Thunder Ranger Navy Thunder Ranger ไม่ใช่นาวี นะฮะ แล้วก็มาเป็นอีกขบวนการหนึ่งที่เกือบจะครบแล้วด้วยนะ อย่างไอ้ ไดโนทันเดอร์นะฮะเนี่ยสีแดงมาแล้วสีเหลืองมาแล้วนะฮะ สีดำมาแล้วสีขาวมาแล้วแต่ยังไม่ปลดแค่นั้นเอง ตัวร้ายก็มาแล้วขาดสีน้ำเงินคนเดียวเลยถ้ามีตัวนี้ก็คือจบเกมนะฮะ ก็ครบทีมอ่ะ หายากนะตัวละครครบทีมเนี่ยอันเนี้ยส่วนมากเป็น skin ซะมากกว่านะฮะ แล้วก็คำมา SPD เลยผมยังไม่ได้ปลด S Jack มาเลยนะ เคยเล่นตัวฟรีอย่างเดียวนะฮะมี คุณแคเรนเจอร์นะฮะมีบู SPD นะฮะแฟนทอมเอ้ยชาโดไม่ใช่แฟนทอมชาโดเรนเจอร์กับ โอเมก้าเรนเจอร์ก็ยังไม่ปลดนะฮะ แล้วก็มาถึง ตัวละครที่ตัวละครพิเศษเฟ้อมากๆอย่าง Mystic Force นะฮะดูดิมาครบ ร่างเฟ้อตัวละครไม่ให้ main หลัก main หลักมีตัวเดียว ที่เหลือแม่งเฟ้อมาทั้งอะไรอะดูดิ ผมยังไม่ปลดตัวนี้ด้วยนะเสียดายอยากได้เหมือนกันคนเล่นเก่งๆนี่โคตรโหดเลย นะครับผมแล้วก็ มา Operation Overdrive นะฮะ ตัวหลักไม่มาเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะใช่ไหม มาในตัวเสริมนะฮะ เช่นเดียวกับ Jungle Fury นะฮะ ตัวเสริมมาปลดมา2ตัวแล้วมันมีมา3นะฮะยังปลดไม่ครบ ไม่มีตัว main มาเลยนะครับแปลกดี เช่นกันกับ RPM นะฮะ RPM ปลดตัวมาได้แค่2ตัวนะฮะมันมีแค่2ตัวเนาะถ้าไม่ผิดมีแค่2ตัวนะฮะ ซามูไรก็มา แค่2ตัวมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มันมีตัวร้ายด้วยตัวร้ายอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วเอาสีแดงมาเอาตัวผู้หญิงมาก็ไม่เป็นไร อยากเอาตัวนี้มาก็เอาตัวนี้มาไม่ว่ากันนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดได้เห็นดาบใหญ่ ในเรื่องเขาได้ใช้ไหมจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดเห็นท่าดาบใหญ่มันจะเท่มากเลยนะเพราะว่าท่าตรงนี้ดาบมันไม่ใหญ่ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็มาอันนี้เหงาสุดเลยอ่ะมาตัวเดียวคนเดียวด้วยอย่างไอ้ เมกาฟอร์สนะฮะ ใครนะ จำชื่ออะไรนะ โลโบไนท์นะฮะแล้วบทก็หายไปเลยนะโอ้โหน่าสงสารทั้งในเกมทั้งในซีรีส์นะมาก็มาเหงาๆแต่ว่าโหดนะตัวนี้โหดโคตรโหดเลยเล่นคล่องๆนะ แล้วทีมโปรดผมอย่างโกไคเจอร์ที่มาเป็นซูเปอร์เมกาฟอร์สอะ มาตัวเดียวนะฮะมาตั้งแต่เริ่มเกมด้วยตั้งแต่เปิดเกมก็มีมาแล้วอะ กายานะฮะ โคตรงงเลยไม่มีตัวอื่นมาเลยนะฮะ แล้วก็ไม่คิดจะเพิ่มเลยนะเพราะว่า จริงๆถ้ามันมีลูกเล่นแปลงร่างเป็นแบบ ตัวละครเรนเจอร์ที่เรามีบ้างก็ดีนะก็จะฟินมากนะจะได้มันไม่มีนะฮะ มีไดโนชาร์จนะฮะก็ แหมถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเคียวริวเจอร์นั่นคือตัวโปรดของผมตัวหนึ่งเลยนะฮะเสียดาย อันนี้มา ตอนนี้มันตลกอย่างก็คือมันเอาตัวร้ายแล้วก็ ตัวนี้มาก่อนดูดิอันนี้ก็มาเยอะนะตัวร้ายมาตั้ง2ตัว3ตัว อันนี้เป็นอะไรที่ผมเคยเล่นยังถ้าจะไม่เล่นเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะฮะเฮกกี้นะฮะเฮกกี้ มาในโหมดของ Dead Ranger นะฮะ เนี่ย Dark Ranger นะฮะ เราจะได้เห็นเขาอยู่ใน Power Ranger Cosmic Fury นะครับผม เขาไม่เคยแปลงร่างเป็น Ranger ในทีวีซีรีส์เลยนะฮะแต่ไปแปลงร่างใน comic นะครับผม ก็เราก็จะได้เห็น Dark Ranger ที่จริงๆควรจะอยู่ใน Dino Charge ด้วยซ้ำก็ไม่ได้เห็นนะฮะน่าเสียดายน่าเสียดาย นะครับ มีคนถามผมอยู่นะว่าเขาจะโผล่มาในโหมด Dark Ranger หรือว่า Talon หรือว่า Navi นะฮะ ก็คือผมว่ามันไม่น่าจะมาเป็น Dark นี่แหละผมว่าเขาอยากจะขายชุดให้มันตรงกับ comic ประมาณนั้นนะฮะมีโคดะนะ แล้วก็ข้ามมาเป็น Ninja Steel เลยมีอยู่แค่ตัวเดียวนะฮะ2ตัวสิมีนักมายากลอีกตัวหนึ่งสีฟ้าผมไม่ได้ปลด ID เก่าเคยปลดแล้ว ID นี้ไม่ปลดนะฮะ อันนี้ก็ปลดมาได้ ผมชอบนะ โหดมากเลย มี skin ด้วยนะฮะ skin เท่ไหมเห็นไหมโคตรเท่เลยนะฮะอันนี้ลงทุนเลยนะซื้อไอ้ Corruption Zone เลย อันนี้ก็มี skin ไหม ไม่มี ทำไมคุณเหมือนเท่ แล้วก็ Beast Morpher Red Ranger นะยังไม่ปลดเลยยาก แล้วก็ มาเป็น Dino Fury เนาะ Dino Fury ยังไม่ได้ปลดนะฮะแต่ซื้อ skin มาแล้วนะ skin ตัวของ Red อะที่ใส่เกราะ Metalizer ของเขาเท่มากนะฮะ แล้วก็ตัวอย่าง Hyper Force ที่โผล่มาใน comic เนี่ยก็มาแล้ว2ตัวนะฮะ มาดูตัวที่ เป็นผู้ช่วยอันนี้ผู้ช่วยก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วนมากมันก็ตัวละคร เหมือนกับตัวที่เราเล่นนั่นแหละนะฮะมีอย่างนี้มีแค่ใครนะลิต้าจากฉบับหนัง 2017 ที่ผมปลดมาได้นะฮะ ใครก็ได้มาเกือบหมดแล้วนะหลอเซตกับนินเจอร์ยังไม่ปลดนะฮะ นินเจอร์อย่างโหดเลยท่าเนี่ยมันแทบจะ โอ้ถ้าเกิดไม่เหลือท่าไว้บล็อกนะจบเฮนะฮะแต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครที่ มีเทอร์โบเลสผมปลดมาแล้วนะฮะ ส่วนมากก็เป็นตัวละครแบบ Legendary ที่ไม่ปลดมานะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะไม่มีตัวละคร ที่โผล่มาใช่ไหมเป็นตัวผู้ช่วยแต่มีเป็นตัวละคร ไม่ใช่สิต้องพูดงี้ ไม่มีตัวละครผู้ช่วยตัวไหนเป็นตัวละครพิเศษงอกขึ้นมาโดยที่ไม่มีตัวละครหลัก ให้เล่นนะฮะ ส่วนมากประมาณนี้นะครับพวกนี้ไม่ปลดเลยนะฮะ ดูดิโอ้ ซอดอนโหมดอันนี้ผมยังไม่เคยเล่า comic เนาะ เขาเคย บิลลี่เคยสร้าง นะฮะทำให้อยู่ในช่วง Ethereum War นะครับผมอีกนานถ้าใครตาม comic ผมมาอีกนาน นะฮะเดี๋ยวค่อยเล่ายังอีกไกลเลยยังก็ต้องจบ Shattered Grid Beyond the Grid โอ้โหอีกไกลอีกนานนะฮะแต่ถ้าเกิดใครรอได้ก็ เล่าถึงแน่นอนนะครับกำลังพิจารณาอยู่นะว่าจะเล่าเพิ่มเป็น2ตอนดีไหมนะฮะต่อสัปดาห์เพราะว่าผมไม่อยากให้มันช้าเกินไป นะครับแต่ว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะว่ากลัวเล่าเสร็จปุ๊บหมดครบเรื่องเร็วผมช่วยเหลือจะอะไรจะทำนะฮะในช่องมันจะ <laughs> ไม่มีอะไรเหลือแล้ว นะครับ อันต่อมาก็เป็นตัวของทอมมี่โอลิเวอร์จาก Soul of Dragon นะฮะเวอร์ชันนี้เขาแปลงร่างได้ด้วยนะ เขาจะถ้าไม้ตายจะเป็นการใช้ร่างแปลงทั้งหมดของทอมมี่ไหมเขาไม่มี skin เนาะ เนี่ย จะเรียกเหมือนอะไรนะ เหมือนใช้ตัว Master Morpher เรียกร่างแปลงของเขาขึ้นมาโจมตีรวมกันมั้งถ้าไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นตัวร้ายจาก เทอร์โบนะฮะ เก่งนะทำลายพวกนั้นได้แล้วก็มีบทอยู่ใน comic ช่วงลิต้าช่วงหลังๆนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ยังไม่ปลดเลยนะฮะ ลานสิตนะฮะตัวร้ายโคตรน่ากลัวเลยเป็นเวอร์ชั่น อเมริกานะ original ส่วนมาก original จะเป็นวายร้ายมากกว่านะครับโอ้ไปโดนปุ่ม ผิดปุ่มนะฮะ แล้วก็เนี่ยอย่างแจ็คนะฮะ SPD เลยังไม่ปลดมาอันนี้ก็ยังไม่ปลด ตัวร้ายจากไดโนชาซึ่งกลับตัวนะฮะ ตัวที่อยากเล่นมากเลยก็คือตัวเอมิเลียนะฮะมันปิดไปแล้วผมไม่ทันเล่นนะเพราะว่าผม ทำอะไรไม่รู้อะแต่ว่ายังไม่ได้จับมือถือเล่นเกมเลยวันสองวันเนี้ยนะ นี่จริงๆเราควรจะได้สัมผัสตัวละครของเธอ ก่อนที่เราจะได้ดูทีวีซีรีส์ นะฮะ เอมิเลียโจนนะฮะเป็น มนุษย์ต่างดาวนะครับผมเป็นรัฟคอนเช่นเดียวกับตัวของ เลด ไดโนฟิลลี่นะฮะ ร่างนี้เขามากลายเป็นเลดแทนและตัวของเลดกลายเป็นโกด เรนเจอร์ ซึ่งเขาก็มีชื่อนะอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้มันมีชื่อหนึ่งไอ้ร่างเซนนิ เรนเจอร์ นะฮะก็ต้องไปรอดูในทีวีซีรีส์นะว่าจะเก่งเทพขนาดไหนนะฮะ โอเคอันนี้มาถึงตัวละครที่ไม่เคยปลดอะไรมาเลยนะฮะโอ้ปวดร้าวกาวใจมาก นะไซโคไม่ปลดมาอ๋อตัวร้ายตัวนี้ก็มีผมลืมไปแล้วนะเนี่ย แล้วก็ Super Mega Force Silver Ranger นะฮะตัวนี้โหดมากเลยนะท่ามันยังโหดเลย แล้วก็ Ninja Blue พูดไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่ไปปลดใช่ลืมโอ้โห แต่ชอบเล่นตัวฟิล์มอะไอยอนเนี่ย สนุกมากเลยท่าโจมตีเขาสนุกนะฮะแล้วก็ อย่างที่บอกไป เลด นี่เห็นไหมผมมีเกราะผมใส่เกราะไว้โคตรเท่เลยแต่ผมยังไม่ได้ตัวนะฮะ อย่างเท่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวละครที่ผมมีนะ ก็ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้นะฮะเนี่ยตอนแรกก็กะว่าน่าจะไม่เกินสัก 7-8 นาทีหรอกโอ้อันนี้ใช้ได้เลยนะหลายนาทีอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ผมเล่นตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะเหมือนผมจะติดตัว CO Red ไว้แล้วก็ตัว ผมปลดไปหรือยัง เมื่อกี้พูดไปก็ลืมยังไม่ปลดแน่เลยน่าจะยังไม่ปลดเลยถ้าปลดต้องจำได้ ใช่ยังไม่ปลดนะฮะตัวของ ไว้ Dino Thunder นะฮะไม่ปลดนะยังเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวที่ผมเล่นได้เดี๋ยวผมจะเล่นตัว CO5 Red ของ CO ตามที่เคยมีคนขอไว้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับอยากเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Rangers Talk ได้นะฮะกดกระดิ่งไว้นะครับเราจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราคลิปสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเรามีอย่างน้อยๆก็ต้อง3คลิปเป็นต้นไปอยู่แล้วนะครับผมใครที่ชอบดูคอนเทนต์แบบติดๆกันหลายๆวันเนี่ยไม่เหงาแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ